มาครับ เรามาซ่อม ตัวเครื่องซักผ้า ตัวนี้ คือ ปั่นแล้วมันไม่ทำงาน มาดูครับ เนี่ย มดเต็มเลยครับ มดเต็มเลย เรามาถอดด้วยสว่าน ไร้สาย ง่ายดีครับไม่ต้องปวดมือ เนี่ยตัวเนี้ย มดเต็มเลยครับ มดเต็มเลย ทำไงก็ได้ครับเอามดออกให้หมด เดี๋ยว มันไม่มีรูให้ออก ไม่มีรูให้มดออกนะครับเราต้องเจาะให้ทะลุ แต่พยายามอย่าให้โดน เฟืองหรือว่าอะไรที่มันเป็น พวกนี้นะครับ เบาๆมือนะครับ งานเสร็จ เนื่องจากผมไม่มี ถังลม ผมเลยใช้ตัวนี้เป่าแทนไม่รู้จะได้ผลเท่าไหร่นะครับเรามาดูกัน เป่าเข้ารูที่เราเจาะเลยนะครับ ได้แล้วผมก็ถอดออกแล้วก็เป่ามดออก หมดแล้วนะครับ เมื่อกี้มดเต็มเลยผมเลยแกะ ถ้าใครมีปั๊มลม เป่าไม่ต้องถอดตัวนี้ฝาครอบนี้ก็ได้นะครับ เจาะรูแล้วก็เป่าเลย แต่ผมไม่ได้เอามา ปั๊มลมอยู่บ้านครับ ช่างบ้านๆครับอย่างนี้แหละ ได้ยินไหมครับ มองเอาไปละ มองเห็นไหมครับทำงานปกติครับ ถือว่าผ่านครับถือว่าผ่านเอามดออกหมดแล้วรูเจาะยังที่เดิม <laughs> จากเราทำตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ประกอบเอามดเอาอะไรออกแล้วก็มันจะมี ไอ หัวที่สวิตช์มันไม่ติดกัน ผมก็ทำการ ยึดใหม่แล้วนะครับ เสร็จแล้ว เรามาทำการ เทสทดสอบดูครับ ทำการเทสทดสอบ เสียบปลั๊ก ทำงาน ปั่น น้อย ปั่นน้อยทำงาน สกปรกมาก จะปั่นเร็วหน่อยนึง โอเค ก็ ทำงานปกตินะครับ มองเห็นไหม เดี๋ยวนะครับ ทำงานแล้ว เดี๋ยวค่อยๆดู เห็นไหมครับ ไม่น่าจะเห็นหรอก โอเค ถือว่า ผ่านครับ พอแค่นี้จบ การนำเสนอ